เมื่อพูดถึงสปก 4-01 พี่น้องชาวเกษตรกรน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้เป็นอย่างดี เพราะสปกคือที่ดินที่รัฐได้นำที่ดินของรัฐนำมาจัดสรรให้กับเกษตรกร หรือผู้ที่ยากจนไม่มีที่ดินที่จะทำกินเป็นของตนเอง หรือมีที่ดินที่เป็นของตนเอง แต่มีจำนวนเล็กน้อย ไม่เพียงพอต่อการประกอบอาชีพ เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ตามสิทธิขั้นพื้นฐานแห่งรัฐธรรมนูญ แต่เมื่อผู้ที่ได้รับ เข้าทำประโยชน์ในสปกได้รับสิทธิ์สปกไปแล้ว บุคคลนั้นนะครับจะต้องไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมในที่ดินสปกดังกล่าวด้วยตนเอง กฎหมายสปกห้ามมิให้โอนหรือแบ่งแยกหรือโอนสิทธิ์สปกให้กับบุคคลอื่น เว้นแต่เป็นการโอนให้แก่การทางมรดก ให้แก่ทายาทโดยธรรมหรือสถาบันการเกษตรหรือโอนกลับไปเป็นของสปกเพื่อประโยชน์ของการปฏิรูปที่ดินต่อไป ที่ผ่านมานะครับมีหลายคน ที่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ให้เข้าทำประโยชน์ในสปก แล้วเอาสปกไปขาย โดยการส่งมอบใบสปก และก็ส่งมอบที่ดินให้กับเกษตรกรคนอื่น ซึ่งวิธีการเหล่านี้วิธีการนี้ผิดกฎหมาย และบุคคลที่ไปซื้อไปเช่าไปครอบครองที่ดิน จากสปกของคนอื่นโดยตัวเองไม่ได้เป็นผู้ได้รับอนุญาตนั้น ต้องทำอย่างไรถึงจะได้สิทธิ์ ในช่วงปี 2566 รัฐบาลได้มีการออกนโยบายในการจะออกโฉนดสปก ซึ่งจะออกให้กับบุคคลที่ครอบครองได้สปกมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอย่างน้อย 5 ปี นอกจากนั้นนะครับในประกาศของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินได้เพิ่มเติมไปว่า ในกรณีที่มีบุคคลใดไปครอบครองสปกโดยผิดกฎหมายมาตั้งแต่ต้น หากประสงค์ที่จะ ดำเนินการได้สิทธิ์ในสปกนั้น ให้ไปแจ้งสิทธิ์การครอบครองที่สปกจังหวัดเสียภายใน 2 ปีนับแต่วันที่ประกาศของคณะกรรมการออกมา ซึ่งคณะกรรมการได้ประกาศฉบับนี้ออกมาในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 กำลังจะครบ 2 ปีในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นี้ เพราะฉะนั้นบุคคลที่ซื้อที่ดินเช่าที่ดินหรือไปรับสิทธิ์ที่ดินสปกมาจากบุคคลที่ได้สิทธิ์โดยตนเองไม่ได้เป็นการครอบครองโดยทางมรดกหรือโอนให้กับทายาทโดยธรรม ต้องรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นี้นะครับ